โอ้โห เฮ้ยใครมาใครมา เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
อินหลง เทียเยี่ยน จินซือ จินซือ เทียเยี่ยนถงลั่วถงลั่ว อิงอิง
ท่านพี่ไปไหนมา ถ้าท่านอยู่ พวกเขาต้องไม่ตายแน่
อิงอิง
จีนเหรอ
ท่านอาจารย์
ทำไมเจ้า
ท่านอาจารย์ ข้าไร้ความสามารถคุ้มครองเหล่าศิษย์น้องไม่ได้ นางมารนั่นไม่เพียงฆ่าคนของพวกเรายังประกาศว่าจะเอาเลือดล้างบูตึงแล้วก็ ยังมีจัวอี้หัง เขาถูกนางมารค่ายแสงจันทร์ล่อลวง ให้เข็นฆ่าพวกเดียวกัน โอ้โห
ใครมาใครมา เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงเหรอ ข้าชอบ อย่าเล่นของมีคมด้วยผีผลัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พวกเจ้าอวดอ้างว่าเป็นสำนักคุณธรรม แต่กลับลงมือโหดเหี้ยมกับชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่อง
โอ้ย แม่นาง รู้จักกับศิษย์ของข้าจัวอี้หังควรจะรู้จักจรรยาบรรณบูตึงของเราว่าไม่มีวันเข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ แม่นางมีหลักฐานหรือไม่ เป็นบ้านสำนักบูตึงจริงๆขอให้แม่นางให้เวลาข้าผู้เฒ่าหน่อย สืบสวนให้ถึงที่สุด
ทำตัวเป็นโจรร้องจับโจร ที่ตั้งค่ายแสงจันทร์เป็นความลับมีเพียงจัวอี้หังเท่านั้นที่รู้ จัวอี้หังอยู่ไหน
เจ้ากับจัวอี้หังร่วมมือกัน ฆ่าพี่น้องศิษย์ร่วมสำนัก แล้วยังกลับผิดเป็นถูก หนังมัน เอาชีวิตศิษย์น้องข้าคืนมา
หยุดนะ
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์
จัวอี้หังอยู่ที่ไหนกันแน่
แม่นาง ได้ลงกระบี่ระบายความรู้สึกแล้วเรื่องนี้มีเบื้องหลังอยู่มาก บูตึง ไม่ใช่บูตึงอย่างในอดีตแล้ว เรื่องนี้ขอให้ตกอยู่ที่ตัวข้าผู้เฒ่าไม่ว่าผู้ร้ายเป็นใครต้องมีคำอธิบายให้แม่นางแน่นอน ลงเขาไปเถิด
ท่านอาจารย์ปล่อยนางไปไม่ได้
เจ็บจี๊ดจี๊ด
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
ข้อหาหนักต้องติดตาราง
จัวอี้หัง